สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mallvill EP หก ในเมนูสำนักงานใหญ่ให้คุณดาวน์โหลดใบสมัครร้านค้ากรอกแบบฟอร์มการสมัคร พร้อมกับจัดเตรียมเอกสารสำคัญและลงชื่อยืนยันสำเนาถูกต้อง รวบรวมเอกสารสำคัญทั้งหมดรวมเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หนึ่งไฟล์และแนบไฟล์กับเมนูสำนักงานใหญ่นี้ได้เลยค่ะ เพื่อประโยชน์ของร้านค้าคุณจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และตั้งค่าสกุลเงินของร้านค้าให้ถูกต้อง ซึ่งถือเป็นสกุลเงินในการขายสินค้าค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ